ว้า โอ้โห มีแต่เหรียญสลึง
นี่แก้วเหรียญสลึงอ่ะก็มีคุณค่ารู้ไหม ไม่เคยได้ยินเหรอมีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทอย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์
มีน้อยใช้น้อยเข้าบรรจง อย่าใจลงให้มากจะยากนาน
โอ้โห โอ้โห เหรียญห้าบาทตั้งเยอะแน่ลุงเล็กรวยจังเลยนะคะ
อะไรกันน่ะยายแก้ว ฮะนี่ทำอะไรของแม่แตกอีกหรือเปล่า
อะไรเสียงดังโป๊ะๆฮะ
มาให้ตีซะดีๆเลยนะนี่
เอ้ยแก้วเปล่านะคะคุณแม่วันนี้แก้วยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อ้าวแล้วเสียงอะไรมันแตกโพงเพลงกันเนี่ยฮะ
อ๋อคือพวกเรากำลังทุบกระปุกนะคะคุณพ่อคุณแม่
นี่ไง
คือมันเต็มแล้วค่ะ
โล่งอกไปทีนะที่เป็นกระปุกพ่อนึกว่าแก้วทำตุ่มใบใหม่แตกซะแล้วซะอีก เอ๊ะดูสิเนี่ยมันทำไมมันเยอะแยะอย่างเงี้ยลูกเก็บตังค์ได้เยอะขนาดนี้เหรอเนี่ยเออดีนะพ่อจะได้ยืมใช้บ้างนะลูกนะ
อุ้ยตายแล้วพ่อนี่ก็พูดไปเล่นไปได้ น่ะดูสิน่ะยายไก่กับน้องเล็กกันหน้าเสียแล้วเห็นไหม
ล้อเล่นลูก
อ่ะอ่ะอ่ะแก้วจะอุ้มกระปุกไปไหนลูกฮะ
เออคือว่าเงินในกระปุกของแก้วมันเยอะอะค่ะก็จะไปหาที่นั่งนับเงินเอ่อกว้างๆในสวนลึกๆนู่นนะคะ จะได้มีที่นั่งนับเงินสบายๆไงคะ
โอ้โห ที่เงินของลูกนี่เยอะขนาดนั้นใช่เหรอแก้วฮะ
อ๋อพี่แก้วอย่าไปทุบที่นู่นเลยล่ะค่ะทุบตรงนี้เถอะ
นั่นสิ นี่ไงกระปุกของแก้วนะหนักยิ่งกับก้อนหินนะมาพี่ไก่แรงเยอะจะช่วยทุบเอง
พี่ไก่พี่ไก่ไม่ไม่ต้องค่ะไม่ต้องเลยแก้วทุบเองค่ะ
ทำไมอ่ะ
ช่วยกันนับเอ้าลูกเอ้า
เอาแล้วนะคะ
ทุบเลยนะ
หนึ่ง สองสาม
ซื้อผงซักฟอกเจี๊ยบขนาดประหยัดวันนี้ รับโชคชั้นที่หนึ่งทันที บะหมี่จิบจิบรสหมูสับสองห่อ โชคชั้นที่สองส่งมาร่วมลุ้นชิงโชค รางวัลบ้านพร้อมที่ดินมูลค่าสามล้านบาท
โอ้โห ตั้งสามล้านบาท
ตัดฝากล่องเขียนชื่อที่อยู่ส่งลงตู้รับชิ้นส่วนใกล้บ้านท่าน
หืม
แก้วจะไปหรือยัง แก้ว
ไปค่ะคุณแม่
ไปสิ โอ้ยยี่ห้อเจี๊ยบแพงกว่ายี่ห้อกราฟตั้งสามบาทแน่ ยี่ห้อกราฟดีกว่า
พ่อกาวนะคะ
ทำไมล่ะนี่ยี่ห้อนี้เขาดังออกจะตายไปนะลูก
แต่แก้วว่ายี่ห้อเจี๊ยบดีกว่านะคะซักสะอาดกลิ่นก็หอมหอมนะคะ
อืมรู้ได้ยังไงจ๊ะยายแก้ว
แก้วเห็นในโฆษณาค่ะคุณแม่
โฆษณาก็คือโฆษณานะลูกไม่เอาล่ะแม่จะซื้อยี่ห้อกราฟถูกกว่าตั้งสามบาทแน่
หืมคุณแม่ไม่เข้าใจค่ะถึงยี่ห้อกราฟจะถูกกว่าสามบาทนะคะแต่ยี่ห้อเจี๊ยบอะเขาแถมบะหมี่จิ๊บจิ๊บตั้งสองห่อสองห่อห่อละสามบาทก็เป็นหกบาท นั่งคิดนอนคิดตีลังกาคิดยังไงแก้วก็ว่าคุ้มค่ากว่าตั้งเยอะนะคะ
อ๋อที่แท้มายุให้แม่ซื้อเนี่ยเพราะว่าอยากได้ของแถมใช่ไหม
อืมแก้วอยากให้ช่วยคุณแม่ประหยัดนะคะบะหมี่เป็นผลพลอยได้นะคะ
อืมก็ได้จ้ะ
ซื้อเยอะเลยนะคะคุณแม่สักสิบกล่องเลยก็ได้ค่ะ
อุ้ยสิบกล่องห้ากล่องก็พอ
อืม สามสี่ห้า อืม คุณแม่คะดูสิคะของแถมอีกแล้วอะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากจะกราบเรียนเชิญทางด้านนี้นิดหนึ่งนะคะอืมนี่สบู่ไก่ฟ้าค่ะสบู่ หอมแห่งความเชื่อถือของคนไทยนะคะขณะนี้กำลังจัดรายการพิเศษเลยค่ะซื้อครบสองโหลนะคะแถมฟรีนี่ค่ะ นี่นี่ค่ะบะหมี่กุ๋ยกุ๋ยสี่ห่อทันทีเลยนะคะอุ้ยยังไม่หมดนะคะ แล้วก็แถมกระดาษห่อสบู่นะคะยังสามารถเขียนชื่อที่อยู่ส่งมาชิงโชคบัญชีเงินฝากมูลค่าถึงสามล้านบาทเลยนะคะอย่ามัวรอช้านะคะมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยค่ะสนใจไหมคะ
ไว้ก่อนแล้วกันค่ะ
ไม่ไม่สนใจเหรอคะ คุณคะ ของทานและมีจำนวนจำกัดนะคะ
เอ๊ยังเหลืออะไร อ๋อสบู่ลิงโลดสองโหล
อุ๊ย เดี๋ยวค่ะคุณแม่เดี๋ยวก่อนค่ะ
อะไรอะยายแก้ว
ก็คุณแม่น่ะสิคะซื้อสบู่ลิงโลดลงคอได้ไงอ่ะไม่เห็นแถมอะไรสักอย่างเลย
ก็บ้านเราใช้ยี่ห้อนี้มาตั้งนานแล้วนะยายแก้ว ถ้าไม่ให้แม่ซื้อยี่ห้อนี้จะให้แม่ซื้อยี่ห้ออะไรฮะ
ก็สบู่ไก่ฟ้าไงคะคุณแม่ซื้อสองโหลแถมบะหมี่กุยกุยตั้งสี่ห่อสี่ห่อห่อละหนึ่งสามบาทเชียวนะคะคุณแม่ ก็เป็นสิบสองบาทโอ้โหตั้งสิบสองบาทเลยนะคะคุณแม่ นั่งคิดนอนคิดตีลังกาคิดเกาคางคิดแถมยังหงายหลังคิดก็ยัง
นี่นี่นี่พอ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 ไม่ต้องถึงกับหงายหลังคิดหรอก ไก่ฟ้าก็ไก่ฟ้าไป
ไปค่ะ
ทำอะไรอยู่อะแก้ว
กำลังหาบ้านใหม่ให้พวกเราอยู่กันค่ะ
หาบ้านใหม่หายังไงกัน เอ๊ะ นี่มันฝากล่องผงซักฟอกของคุณแม่นี่
ก็ใช่นะสิคะพี่ไก่ ไม่เห็นเหรอคะในโทรทัศน์เขาบอกกันโครมโครมว่าให้ส่งฝากล่องผงซักฟอกเจี๊ยบไปชิงโชค
โถ่เอ้ยนึกว่าอะไรที่แท้ก็ฝันกลางวัน
อ้าวไม่แน่นะคะพี่ไก่ ถ้าโชคช่วยแล้วก็ยีแก้วของพี่ไก่ก็จะกลายเป็นเศรษฐีนีแก้วอยู่บ้านหลังเบ้อเริ่มราคาตั้งสามล้าน
ไม่มีทางอ่ะ รู้ไหมว่าคนอื่นเขาส่งกี่ใบ ส่งเป็นร้อยนะจ๊ะเราส่งแค่ใบสองใบไม่มีทางหรอก
อืมพี่ไก่ไม่ให้กำลังใจแก้วบ้างเลยหรือว่าพี่ไก่กลัวแก้วจะรวยกว่า แก้วรับรองนะคะพี่ไก่ถ้าแก้วรวยแล้วอ่ะแก้วจะไม่ดูถูกคนจนๆอย่างพี่ไก่เป็นอันขาดค่ะ
แต่พี่ไก่ก็ไม่เคยดูถูกคนจนนี่ ขอให้โชคช่วยละกัน
อืม
อ๋อน้องเล็กเดี๋ยวเอาถังขยะไปวางไว้หน้าบ้านให้แม่ด้วยนะคะ
ค่ะคุณแม่ พี่แก้วคะเล่นอะไรกับถังขยะอยู่ล่ะคะ
แก้วกำลังจะช่วยคุณแม่เอาถุงขยะไปทิ้งไงจ๊ะน้องเล็ก
โอ้โหแก้วขยันตายแล้ววันนี้ฝนต้องตกแน่ๆเลย
แต่นี่ไม่ใช่หน้าที่ของพี่แก้วนะคะ นี่มันหน้าที่ของน้องเล็ก หน้าที่ของพี่แก้วก็คือต้องล้างชาม
น้องเล็กน้องเล็กอย่าเพิ่งน้องเล็กขอร้องน้องเล็กอย่าเพิ่งออกไป
อะไรเหรอคะ
นี่เด็กๆอย่ามัวแต่เล่นกันสิลูกไปรีบทำงานให้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาช่วยแม่ล้างของสดกันนี่วันนี้แม่ซื้อกุ้งหอยปูปลามาแย่เชียวทำสุกี้ยากี้กินกันเห็นแก้วบ่นอยากกินมาหลายวันแล้วไม่ใช่เหรอนะ
งั้นน้องเล็กเอาขยะไปทิ้งก่อนนะคะคุณแม่ค่ะ
จ้า
เล็กเล็ก
แก้ว มา
ค่ะคุณแม่
อ่าลูก
แม่แม่
อะไรพ่อ
สบู่ลิงโลดอยู่ไหนอะซื้อมาหรือเปล่าทำไมเปิดตู้เจอแต่สบู่ไก่แจ้แต่ไม่หมดเลยซื้อมาทำไมไก่แจ้เยอะๆงั้นนะฮะ
ไก่ฟ้าค่ะคุณพ่อ
เออเออนั่นแหละไก่อะไรนั่นแหละกลิ่นมันไม่ไหวเลยไม่คุ้นจมูกเหมือนสบู่ลิงโลดเลยอะฮะ
ไก่ไปดูน้ำซุปในครัวให้แม่ทีไป
ได้ค่ะ
นี่พ่อ ฝีมือยายแก้วเขาละค่ะเขาเป็นคนบอกให้แม่ซื้อยี่ห้อนี้เพราะว่ามันจะแถมบะหมี่กุ้ยกุ้ยตั้งสี่ห่อน่ะ
มันมีอะไรนะลูกทำไมชื่อมันพี่กลพี่กลกูกุยกุย
อืม บะหมี่กุยกุยค่ะคุณพ่อที่เขาโฆษณาในโทรทัศน์ให้ส่งซองเปล่าไปชิงโชคสร้อยคอทองคำไงคะ
สร้อยคอทองคำไม่เอาแล้วแม่เดี๋ยวพ่อไปหาสบู่ลิงโลดก่อนนะ
นี่น้องเล็กจำผิดหรือเปล่าคะ บะหมี่จิบจิบต่างหากค่ะที่ให้ส่งซองเปล่าไปชิงโชค
อืมโอ้ยน้องเล็กจะไม่ผิดหรอกค่ะบะหมี่จิ๊บจิ๊บก็คือคุณทุนการศึกษาค่ะแต่บะหมี่กุยกุยชิงสร้อยสร้อยคอทองคำไหมคะ
บะหมี่กุยกุยนี่เหรอชิงโชคได้
ใช่ค่ะ
เอาล่ะเอาล่ะเด็กๆนี่สุกิยากี้ตำรับคุณป้าจ้อยเสร็จแล้วรับรองได้ว่าอร่อยกว่าบะหมี่กุ้ยกุ้ยอย่างแน่นอน <laughs> นี่แก้วต้องทานเยอะๆนะลูกแม่ทำให้แก้วโดยเฉพาะเลยนะ ทานเลยลูก <laughs> เป็นไงแก้วอร่อยแล้วสิ <laughs> แม่เห็นแก้วกินได้แม่ก็ชื่นใจ
คุณพ่อคะสมุดเงินฝากของน้องเล็กฝากไว้กับคุณพ่อก่อนนะคะ
อืมก็ดีเหมือนกันลูกเงินตั้งเกือบพันถ้าสมุดหายไปมันจะยุ่งนะ ไก่แล้วลูก
อ๋อฮะของไก่มีแค่หกร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองล่ะค่ะไก่ขอเก็บไว้เองนะคะจะได้ดูบ่อย
อืมเอา
หาที่เก็บดีๆแล้วกันนะจ๊ะ
ๆค่ะคุณแม่
แก้คนเดียวที่ไม่มีเงินเก็บ
ก็ลูกซื้อแต่ขนมจุกจิกเยอะเหลือเกินไงลูกกินให้มันน้อยๆหน่อยสินะของพวกนี้นะลูกจะได้มีเงินค่าขนมเหลือไว้หยอดกระปุกไงลูก
ขืนมัวแต่หยอดกระปุกอ่ะกว่าแก้จะรวยอ่ะก็แก่พอดี
บ่นอะไรงึมงำให้แก้ว นี่มามาช่วยแม่เก็บโต๊ะดีกว่าเอาจานของหนูมาด้วยนะ
ค่ะคุณแม่ โอ้ย ยังอืดอยู่เลย แต่แก้วอยากรวยเหมือนคนอื่นนี่นาอืดยังไงก็ต้องทน
โอ๊ย โอ๊ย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 
เป็นอะไรไปคะ ว้ายตายแล้ว ลุกขึ้นมาก่อน เป็นอะไรไปคะน้องเล็ก
ลูกเล็กฝันร้ายค่ะ
ฝันว่าอะไรคะ
ฝันว่าถูกกองเหรียญเงินทับใส่เกือบหายใจไม่ออกแน่
โถ น้องเล็ก
แล้วพี่แก้วหายไปไหนล่ะคะ
ตายแล้ว พี่ไก่ไม่นึกเลยนะว่า แก้วจะท้องยุ้งพุงกระสอบขนาดนี้
ใช่ค่ะตอนเย็นก็กินสุกี้ไปตั้งเยอะ คราวนี้ก็มากินบะหมี่ตั้งสี่จานเลยเหรอคะ
คุณพ่อบอกว่าชูชกตายไปแล้ว แต่คุณพ่อคงไม่รู้หรอกนะ ว่าชูชกกลับมาเกิดใหม่เป็นลูกคุณพ่อนี่เอง
อ๋อ ไก่พี่แก้วเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิหรือว่ากระเพาะจะระเบิดไปแล้วหรือไม่ก็ลำไส้ทะลุ หรือไม่ก็ บะหมี่คงอุดหลอดลม ไปดูเถอะ
โอ้ยโอ้ย
พี่แก้ว
โอ้ยค่ะพี่แก้วเพิ่งตายแล้วค่ะลูกเล็กหลังพี่แก้วค่ะ พี่แก้วยังไม่ตายหรอกค่ะ แต่พี่แก้วยังอึดอัดท้องอยู่เลยอ่ะกลืนไม่ค่อยจะลงอ่ะ
ดูสิบะหมี่ตั้งสามสี่ชามอ่ะจะกินลงไปได้ยังไง พี่แก้วจะบ้าเหรอ
ซองเปล่าบะหมี่กุยกุยมีชื่อที่อยู่ด้วยเหรอคะที่พี่แก้วกินไปสี่ชามเพื่อที่จะส่งไปชิงโชคเหรอคะเนี่ย
น่านะน้องเล็ก ถ้าได้รางวัลสร้อยคอทองคำนะ เราก็จะแบ่งกันคนละเส้นไงจ๊ะ
ถ้าได้เส้นเดียวนะคะ
หอ เราก็จะเอาไปขายแล้วก็แบ่งกันคนละครึ่งไง
อืม ก็ได้ค่ะ
นี่น้องเล็กก็พลอยเป็นไปกับเขาด้วยอีกคนนึงนะ
พี่ไก่ล่ะคะ จะหุ้นหรือเปล่า
ไม่เอาหรอกจ้ะพี่ไก่ไม่ชอบเสี่ยงโชคแบบนี้แล้วก็ไม่คิดว่าจะเป็นผู้โชคดีได้รางวัลเหมือนในโฆษณาหรอก
ตามใจ พรุ่งนี้แก้วจะไปซื้อบะหมี่อีก ส่งมากก็จะมีโอกาสได้มาก
โอ้ยน้องเล็กอิ่มแล้วล่ะค่ะ จานเดียวกินไม่หมดเลย
เออ <laughs> งั้น น้องเล็กกินสองชามก็แล้วกัน ชามที่สามพี่แก้วจะกินเอง
อีแก้วนี่ยังจะกินลงอีกเหรอ
แก้วจอมแก่น
ชามที่สาม
กันจนได้ดีเพราะคุณพ่อแม่คอยชี้แนะ แก้วจอมแก่น รู้แล้วเธอเป็นใคร
ปวดท้องทั้งคืนเลย
เป็นอะไรอ่ะ ไหนพาแม่ไปดูซิ นิดนึงลูกอือ อืม นอนนะคะ นานๆส่งไปทีหรือว่ามีซองบะหมี่เหลือเฟือเนี่ยนะแม่จะไม่ว่าเลย แต่นี่เล่นเอาจริงเอาจังถึงขนาดยอมนอนท้องอืดร้องโอยโอยอย่างเงี้ย แถมยังพาน้องเล็กป่วยไปด้วยเนี่ยสิ มันน่าตีซ้ำจริงเลยนะยายแก้วเนี่ย
ก็แก้วนึกว่าโชคจะช่วยจะได้รวยเร็วไงคะคุณแม่
แก้ว แม่ว่าแก้วเข้าใจผิดแล้วนะลูก นี่ถ้าอยากจะรวยแล้วมาหวังให้โชคช่วยอย่างเงี้ยมันไม่ถูกนะคะ แก้วอยากได้อะไรแก้วก็ต้องทำงานเก็บเงินซื้อเอาสิลูก นี่ดูอย่างบ้านหลังนี้นะใช่ว่าพ่อกับแม่จะได้มาเพราะว่าส่งชิ้นส่วนไปชิงโชคซะเมื่อไหร่ พ่อกับแม่ต้องช่วยกันทำงานเก็บหอมรอมริบถึงจะซื้อบ้านหลังนี้ได้นะลูก เข้าใจไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ คราวนี้ถือว่าโชคช่วยนะแก้วแม่ยกโทษให้ครั้งหนึ่ง แต่ถ้าคราวหน้าแก้วยังเล่นอะไรเหลวไหลอย่างนี้อีกแล้วก็รับรองว่าโชคไม่ช่วยแน่ๆจ้ะ
เป็นยังไงล่ะเราหืคราวนี้โชคช่วย คราวหน้าอับโชคแน่ อืม
การชิงโชคเนี่ยนะลูกนะมันเป็นกลยุทธ์ทางการค้าของพ่อค้าลูกเข้าใจไหม ลองคิดดูนะว่าคนไทยทั้งประเทศมีกี่คนตั้งหลายล้านคนเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะหยิบชื่อเราขึ้นมาน่ะมันเป็นหนึ่งในตั้งหลายล้านนะลูก
อืม
คนที่เขาได้รางวัลน่ะ ก็ต้องโชคดีจริงๆหรือไม่งั้นก็ต้องส่งกันเป็นเข่งๆเลยละ
อืม ยิ่งส่งมากยิ่งมีโอกาสได้มากใช่ไหมคะคุณพ่อ
ถูกต้องอยากได้มากก็ต้องซื้อมากเมื่อซื้อมากแล้วไงเราก็เสียเงินมากไงจริงไหมลูก
จริงเลยค่ะ แก้วเนี่ยโง่จริงๆเลยนะคะคุณพ่อ ต่อไปเนี้ยแก้วจะตั้งหน้าตั้งตาหยอดกระปุกไม่ส่งชิ้นส่วนอะไรไปชิงโชคแล้วล่ะค่ะ
ดีมากอย่างนี้ฉลาดแล้วลูกดีมากดีมาก
ตายแล้วนี่ ผงซักฟอกของแม่ทำไมฝามันหายหมดอย่างนี้ล่ะ นี่พ่อดูสิคะแม่ซื้อมาห้ากล่องอ่ะเพิ่งใช้ไปกล่องเดียวเองอีกสี่กล่องฝาหายหมดเลยอ่ะ อ๋อ ฝีมือยายแก้วแน่ๆเลยใช่ไหม
เออ คือแก้ว
นี่ อยากได้รางวัลชิงโชคมากใช่ไหมจ๊ะ ดีละเดี๋ยวแม่จะเอารางวัลมาให้นะอย่าลุกไปไหนนะเดี๋ยวไปหารางวัลก่อนฮึม
ทายสิว่าพี่แก้วจะได้รางวัลอะไรเอ่ย แล้วก็กี่ทีเอ่ย
อืมไม่รู้สินะ แต่เพราะว่าสงสัยอย่างนี้ส่งมากคงจะยิ่งได้มากนะลูกนะ
ตายแล้ว สบู่ไก่ฟ้าของแม่สองโหลทำไมไม่มีกระดาษห่อเลยสักก้อนใหญ่แก้ว
สองโหลยี่สิบสี่บวกสี่เป็นยี่สิบแปดรู้อย่างเงี้ยก็ส่งน้อยๆดีกว่า
แก้วจอมแก่น เธอนั้นคือใคร ไหนลองตามไปดูหน่อยสิ